Radio contact with the outside.
เอาละครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง BLACKLiSTS S1 กันอีกเช่นเคยนะ โดยวันนี้เนี่ยก็มาในข้อมูลข่าวด่วนข่าวสั้นกันอีกเช่นเคยนะ กิจกรรมวันพรุ่งนี้เนี่ยมันคือกิจกรรมปลด limit เลเวล 70 ซึ่งกิจกรรมนั้นมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ แต่ก่อนอื่นนะสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆ มีคุณภาพเติมเกมในราคาถูกผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเติมเกม PowerPay สะดวกเติมถูกเติมไวปลอดภัย 100%อย่างแน่นอนครับ ทางร้านได้เปิดบริการมาอย่างยาวนานแล้วเพราะฉะนั้นการันตีเรื่องความปลอดภัยอย่างแน่นอน ถ้าเกิดว่าใครอยากจะใช้บริการเนี่ยก็สามารถ search ไปใน Facebook ว่า PowerPay หรือว่ากดที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับ แล้วก็อย่าลืมกดเลือกสนับสนุนสตรีมเมอร์เป็นช่อง BLACKLiSTS S1 กันด้วยนะครับผม เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่ากิจกรรมเนี่ยมันจะมีเป็นประมาณไหน โดยทาง GM View เนี่ยก็ได้โพสต์ไว้ว่าสวัสดีค่ะพรุ่งนี้เนี่ยจะมีกิจกรรมปลดเลเวล 70 มา อันนี้ก็สำหรับคนที่ขึ้นเลเวล 70 วันพรุ่งนี้นะครับ จะเป็นทางด้านของกิจกรรมดวงดาวหรรษาก็จะมาด้วย รวมระยะเวลาเนี่ยก็จะเป็นกิจประมาณ 3 วันนะครับอันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากเนาะ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่าของรางวัลเนี่ยจะมีอะไรบ้างเนาะ โดยของรางวัลเนี่ยจะมีประมาณนี้เลย หลังจากที่เราได้เหรียญมาเนาะที่เราซื้อมาเราก็สามารถแลกได้ครับ จะเหมือนหอโออาตัวเก่า แล้วก็ไอเหรียญที่เราซื้อเนี่ยมันก็จะมีทางด้านของดาวด้วย ซึ่งดาวเนี่ยเราก็สามารถเปิดเพื่อสุ่มของรางวัลได้ด้วยนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ พรุ่งนี้ผมอาจจะไม่ได้สุ่มเยอะนะทุกคน ผมก็จะสุ่มเป็นประมาณ 1 เอาไว้รีวิวกันแล้วกันเนาะ เนื่องจากเพจของผมเนี่ยไม่มีครับ กิจกรรมเนี่ยจะมีเป็นประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมตัวใหม่ ข้อมูลกิจกรรมเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ยังไงเนี่ยเราก็ต้องรอติดตามในวันพรุ่งนี้เนาะว่ากิจกรรมจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็อีกอย่างขอพูดเผื่อไว้ก่อนนะ พรุ่งนี้เนี่ยปลดเลเวล 70 ใช่ไหม ดังนั้นแพ็คเพชรเนี่ยมันจะมีการรี ถ้าเกิดว่าใครอยากจะสุ่มกิจกรรมนี้ก็สามารถสุ่มได้นะครับสำหรับใครที่ซื้อแพ็คเพชรไปหมดแล้วเนาะ อันนี้ก็จะมีการรีในวันพรุ่งนี้หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจเนาะ โดยตามปกติแล้วเวลาเราปลด limit level เราก็จะมีการรีแพ็คตัวนี้ครับ ดังนั้นผมคิดว่าน่าจะมีการรีแพ็คอย่างแน่นอนครับ กิจกรรมก็จะมีเป็นประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน Goodbye ครับท่านผู้ชม
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง Yes, still you're on my way fuck you bitch ว่าทีฟอกูไปสักทีไอ้สักกูว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลงคิดมัน